บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพลานแทบออกมาเจ้ารายวันในช่วงนี้เพราะมีข่าวถูกชี้มูลความผิดอีกระลอกจึงพ่นน้ำลายเน้นการอวยตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีนู่นนี่นั่นถ้าเป็นตำรวจคนอื่นซึ่งโดนคดีร้ายแรงจนโดนไล่ออกก็คงเกิดความละอายอยากเอาปี๊บคลุมหัวซะมากกว่าจะมาเสนอหน้าแบบนี้พอพูดมากๆเขาก็พลาดจนได้กลายเป็นลิ้นพันคอบิ๊กโจ๊กดันเปิดแผลใหม่ให้ตัวเองโดยไม่ทันรู้ตัวซะอย่างนั้นเป็นตอนที่ฟุ้งถึงตัวเขาว่าผมมันเทาแต่เราไม่ใช่ดำคำว่าเทาหมายความว่าอะไรผมเป็นผู้กำกับโรงพักสมัยก่อนผมก็ต้องบอกตรงๆว่าเวลาใครเอาสตุ้งสตังต่างๆมาให้นะเชื่อไหมครับว่าผมเป็นผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่สมัยก่อนผมพัฒนาโรงพักโดยใช้เงินส่วนตัวสิบล้านบาทไปเจอผบตรพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านบอกว่าเฮ้ยคุณใช้เงินที่ไหนพัฒนาวะผมบอกว่าผมก็ใช้เงินที่ผมหามาได้อย่างนี้เพราะว่าเบิกหลวงไม่ได้บิ๊กโจ๊กคงเห็นว่าสีเทากับตำรวจเป็นเรื่องธรรมดาการมีรายได้อู้ฟู่ตั้งแต่มียศแค่พันตำรวจเอกเป็นเรื่องธรรมดาสุดท้ายสีเทาก็ทำให้เขาพลาดท่าตกมาตายในตอนเป็นพลตำรวจเอกเงินเดือนของคนเป็นผู้กำกับยศพลตำรวจเอกเป็นเงินแค่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นการพูดอวยว่าหาเงินได้เองมาสิบล้านมันคือการประจานพฤติกรรมตัวเองชัดๆคนดีๆที่ไหนจะส่งเงินให้ตำรวจใช้ฟรีๆนอกจากเป็นผู้ทรชนคนสีเทายอมจ่ายเพื่อแลกกับการคุ้มครองหรือสมัยก่อนคนจีนเรียกเงินแบบนี้ว่าเก๋าเจี๊ยะหรือเงินหมาแดกนั่นเองแม้จะนำเงินสีเทาเหล่านั้นมาบริจาคพัฒนาโรงพักมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องมิหนำซ้ำยังเป็นความผิดมหันต์เพราะทำให้โรงพักทั้งโรงพักต้องมัวหมองฉาบทาไปด้วยความสกปรกของเงินนอกระบบที่มาจากไหนไม่มีใครรู้นอกจากตัวผู้กำกับซึ่งไปรับมาเองถ้าผู้กำกับทั่วไปมีระบบคิดแบบบิ๊กโจ๊กแล้วก็งามหน้าแน่นอนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกลายเป็นสวรรค์ของคนสีดำสีเทาเพราะตำรวจเปิดช่องให้คนนอกระบบช่วยกันลงขันคนละไม้ละมือว่าไปแล้วบรรดาตำรวจที่ได้ฟังคำพูดของบิ๊กโจ๊กก็เกิดคำถามในใจกันทั่วหน้าว่าลองบริจาคช่วยโรงพักสิบล้านด้วยเงินตัวเองทั้งหมดที่บิ๊กโจ๊กหามาได้จริงๆมันคือเท่าไหร่กันแน่คงไม่มีตำรวจเทวดาที่ไหนหาเงินมาได้สิบล้านก็มอบให้โรงพักทั้งสิบล้านประเด็นนี้ต้องลุกลามกลายเป็นคดีได้เพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายกับคำพูดนี้จึงมีการตรวจสอบย้อนหลังไปยังสภ.หาดใหญ่ว่าสิ่งที่บิ๊กโจ๊กเอ่ยอ้างนั้นเป็นความจริงหรือไม่มีหลักฐานมากน้อยแค่ไหนหากตรวจสอบและพบว่าคำพูดไม่สอดรับกับข้อเท็จจริงก็อาจมีการดำเนินการกับบิ๊กโจ๊กในส่วนของการฟาดงวงฟาดงาด่ากราดหน่วยงานต่างๆของบิ๊กโจ๊กก็มีประเด็นน่าสนใจเช่นกันอย่างการจับกุมเจ้าพ่อสะเดาเตียวหุยฮวดส่งไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนบิ๊กโจ๊กอ้างว่าเขาได้รับการเสนอสินบนจำนวนมากถึงสามร้อยล้านบาทและกับการส่งตัวเตียวหุยฮวดไปที่กัมพูชาแทนที่จะส่งไปประเทศจีนแต่เขาตรงฉินเลยไม่เอาด้วยก็มีคนที่รู้จริงออกมาตอบโต้บิ๊กโจ๊กเขาก็คือนายกเล็บนายเกชาเบญจคารอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งรู้จักกับเตียวหุยฮวดช่วงที่มาผุดอาณาจักรท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซีย นายกเล็บฉะบิ๊กโจ๊กยังเผ็ดร้อนว่าออกมาฟาดพวกเดียวกันในตอนที่แสงตัวเองดับเพื่อจะหาแสงให้ตัวเองโดยนายกเล็บชี้ว่าประเด็นเตียววีฮวดดิ้นรนให้ส่งตัวเองไปกัมพูชานั้นไม่เป็นความจริงเนื่องจากเตียววีฮวดเป็นคนมาเลเซียไม่ใช่คนเขมรเขาจึงพยายามจะหนีทางการจีนกลับไปที่มาเลเซียไม่ใช่กัมพูชาอย่างที่บิ๊กโจ๊กว่าว่าไปแล้วกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นก็ไม่ใช่เรื่องของตำรวจจะจัดการเองได้ตำรวจมีหน้าที่แค่จับกุมตามหมายจับของตำรวจสากลที่เหลือจะเป็นการดำเนินการโดยอัยการสูงสุดและศาลไม่เกี่ยวกับตำรวจเลยบิ๊กโจ๊กด่าองค์กรปราบโกงปปชที่ไม่จัดการบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลกรณีซื้อบ้านที่ประเทศอังกฤษแต่ไม่ยักด่าปปชที่งัดเงื้อง่าราคาแพงกับคดีที่ตัวเขาโดนขณะที่ปปชอุ้มคดีโจ๊กไว้หลายเรื่องตั้งแต่เรื่องแจ้งบัญชีทรัพย์สินและปกปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินซึ่งโจ๊กยังอ้างข้อมูลเท็จกรณีได้เงินกว่าสิบสองล้านบาทจากค่านายหน้าขายพระให้เสี่ยอังเมืองชลซึ่งเป็นความเท็จส่วนคดีอาญาร้ายแรงรวมฟอกเงินเว็บพนันของมินนี่กับเว็บ บี เอ็น เค สงขลาเขาก็ยังถูกดองไว้ในองค์กรปราบโกงเน่าในไม่รู้เมื่อไหร่จะเลิกอุ้มโจ๊กเสียทีมีใครชักใยอยู่เบื้องหลังรับไปจนทำให้ตาชั่งรวน